สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irida For Fun เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน map Brookhaven เซิร์ฟวีนะ แต่ไม่ใช่เซิร์ฟวีแล้วนะเซิร์ฟวีคุณไททัน แต่ว่าวันนี้คุณไททันไม่ได้มานะคะ คุณไททัน แบตหมดเนอกก็เลยไม่ได้มาถ่ายด้วยนะคะ เราก็เลยเออบอกคุณไททันว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถ่ายคนเดียวเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา โรเพเป็นหมอกันนะคะ ทุกคนนะ ตรงโรงพยาบาลตรงนั้นนะคะ โอเค อย่างแรกเราต้องเปลี่ยนให้เป็นหมอก่อนนะคะ เปลี่ยนตัวเป็นหมอก่อนทุกคน โอเค แล้วก็จะต้องแบบเสริมความเป็นหมอนะ แบบเอาของอะไรแบบนี้ออก เปลี่ยนทรงผมก่อนนะคะ เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนทรงผม เอาทรงผมให้มันแบบเป็นหมอหน่อย หมอทรงผมยุ่งๆแบบนี้ไม่ได้เด้อ เอาเป็นหมอ โอเค ดูเรียบร้อยดีนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนตัวละครให้แบบว่าดูแบบเป็นหมอแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหาอุปกรณ์คู่มือของหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวหาก่อนนะคะทุกคน มันจะมีไอ้นี่อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาไม่ใช่อันนั้น อันนี้ อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีเป็น บัตรของเด็กด้วยนะทุกคน โอเคนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสปอร์รถของหมอก่อนนะคะ มา สปอร์รถของหมอ รถพยาบาลนั่นเอง เดี๋ยวทุกคนรถพยาบาล เดี๋ยวเราก็จะปุ๊บ ขับไปจอดนะคะ จอดตรงนี้ <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าไอ้สาวเนี่ยเป็นคุณไททันนะคะทุกคน เพราะว่าคุณไททันจะแต่งตัวเป็นทีวีแมน แต่อันนี้จะเป็นข้างในโรงพยาบาลนะทุกคน โอเคแล้วเรามาสวมบทบาทกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เนี่ยวันนี้เนี่ยทำแบบว่างานดีกว่า อืม ทำงาน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเฝ้าหน้าโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลตรงโรงพยาบาล อืม หมอคะช่วยด้วยค่ะฉันไม่ไหวแล้ว อ้าวอ้าวกดท่าไม่ได้ทุกคนเลย อ๋อนี่ไงได้ละหมอฉันไม่ไหวแล้วคือ ไม่นะคะคนไข้เดี๋ยวอุ้มคนไข้ไปห้องไอ้นี่ก่อน อุ้มคนไข้ไปห้องอันนี้ก่อน คนไข้คะอาการเป็นไงบ้างคะ รู้สึกเอ่มปวดหัวมากเลยค่ะหมอ หมอคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดหนักเกินไปนะคะคุณก็ควรจะพักผ่อนบ้างนะคะแบบว่าแล้วก็ ไม่ควรเครียดเยอะนะคะอ๋อค่ะหมอโอเคค่ะโอเคนั้นเดี๋ยวกินยานี้ก่อนนะคะแล้วก็พักผ่อนนะคะเดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหมอปิดม่านก่อนนะคะ เดี๋ยวไป นั่งทำงานไปยืนทำงานต่อดีกว่า หมอคะฉันท้องเออเออคือมันปรับให้ท้องใหญ่ไม่ได้ทุกคนเอาแบบนี้ไปก่อนโอเคฉันท้องเหมือนจะคลอดแล้วค่ะหมอโอเคค่ะคนไข้เดี๋ยวมาห้องผ่าตัดด่วนเลยนะคะ คนไข้คะเดี๋ยวหมอขอทำการเอ่อผ่าตัดนะคะ เดี๋ยว หาอุปกรณ์ผ่าตัดไว้นึงนะทุกคน อุปกรณ์ผ่าตัดดีๆคือมันไม่มีอุปกรณ์ผ่าตัดดีๆมันมีแต่อุปกรณ์ อุปกรณ์ลงมือสังหาร เราเอาเป็นว่าอันนี้คือที่ผ่าตัดแล้วกัน คนไข้คะ เราจะช่วยสุดความสามารถค่ะ ดีใจด้วยค่ะคุณได้ลูกหญิงเอ้ย ลูกผู้หญิงค่ะนี่ค่ะลูกแม่โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปพักฟื้นในห้องอันนี้ก่อนนะคะ พักฟื้นกันดีกว่า เข้ามาปิดม่านให้คนไข้ก่อนดีกว่า โอเคแล้วเราก็ต้องไปทำงานต่อนะคะ มาซื้อยาครับมาซื้อยา โอเคค่ะเชิญมาแผนกนี้ได้เลยค่ะ รับเป็นยาอะไรคะ เอ่อเอายา ยาแก้ปวดหัวครับ โอเคค่ะขอหาแป๊บนึงนะคะอืมอันนี้ยาพารา อืม อันนี้เป็นเอ้ยยาแก้ปวดท้องอันนี้เป็นยา ไม่นี่ไงยาแก้ปวดหัวนี่ค่ะคนไข้ ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการโรเพเป็นหมอในวันนี้นะคะก็เอิ่มเจอคนไข้ไปกี่เคสเออเจอคนไข้ไปสามเคสนะคะทุกคนเคสแรกเอิ่ม เคสแรกมาถึงก็เป็นลมเลยนะคะ เคสที่สองก็ท้อง เคสที่สามก็มาซื้อยาเฉยๆนะคะ โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Irida For Fun แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Titan For Fun วาย ทู เค Official วาย ทู เค Music นะคะ วาย ทู เค Music อ่ะ เราก็จะลงเพลงกันที่ช่องนั้นนะคะ แบบเวลาแบบทำเพลงแบบว่า เพลงรวมนะคะ ส่วน วาย ทู เค Official เป็นเวลาลง เราเป็นช่องกลุ่มอ่ะ เออ เป็นช่องกลุ่มของเรานะคะ โอเค แล้วเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไหนขอตรวจหัวใจหน่อยสิ